รูเล่ครูยัน ครูว่าน ครูยา น้องอัญเชิญ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินอปะอาระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ได้วัวลาย ดอกที่สองได้ควายแม่งาม
วนเลยค่ะ วนเลยนะคะ ท่านกรุณาเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนผู้เข้าร่วมพิธีทั้งมวลเพราะความหมายแห่งความแนบแน่นผูกพัน เทศกาลแห่งความสุข 2 1 สาธุ สาธุ สา
สถิตประดิษฐานข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมน้อมสักการขอองค์อ่านสดับประธรรม ทรง
มีลำมีเอาผ้าขึ้นองค์พระ
อารยธรรมโบราณ ถึงแหล่งรวมแห่งอารยธรรมโบราณ
อิเมหิ สักกาเลหิ สุภัชเชมิ
อภิปูเชมิ
เอตัสสา นุภาเวนะ
อเวนะ
ตถาโสถี
ทั้งภาคราชการภาคเอกชนคหบดีพ่อค้านักธุรกิจและอีกทั้งพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าพุทธศาสนิกชนซึ่งได้เข้าปฏิบัติบูชา และซึ่งในความหมายแห่งความเป็นบุญ และในกุศลจิตที่ดีงาม ซึ่งเป็นการปฏิบัติสืบทอดยาวนานเป็นโบราณประเพณีการกราบถวายผ้าอังสะเพื่อถวายแด่องค์พระสุภัทรบพิตรพระพุทธรูปใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งด้วยความเป็นบุญยิ่งนัก เป็น ความ ร่วมในกองบุญทั้งหลายที่ทุกท่านได้มีโอกาส ถึงพร้อมเมืองได้มีโอกาสสำคัญในการร่วมกันเกื้อหนุนในการสร้างประโยชน์สุขเพื่อให้บังเกิดขึ้นความเป็นบุญทั้งหลายด้วยพลังแรงใจสำคัญและความเป็นบุญทั้งหลายด้วยบุญวาสนาที่เทวาเทวดาทั้งหลายเสียงโห่จากมนุษย์ทุกผู้นาม
นายคะอันพุธกลางคืนค่ะวันคืนค่ะ